สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามแลงๆ พี่น้องเนาะ พบพ้อกันกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่าน
ขี่รถมาทางนี้ขี้เหงื่อเข้าตาด้วยเนี่ย เปิดภาพบรรยากาศมายามแลงๆ พี่น้องเนาะ พบพ้อแต่ป่าแต่ดอนแต่ดงพี่น้องเอ้ย มีน้ำได้นี่ ข้ามบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้ ปีนี้ข่อยแบกกับอันพ่อยุกิเด้ แบกไม้เมือเฮ็ดเฮือนจะจื่อเยอะ แบกลัดไปนี่เลย เอารถไถมาแก่เอานะ ตอนปีเฮ็ดเฮือนนั่นเด้ เขาเจ้าเลื่อยให้อยู่นี่ แบกจักสิว่าแนวใดได้ มื้อนี้ก็พาแม่มินนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ออกมานาโคกนาพ่อใหญ่พี่น้องเนาะ นาพ่อเฒ่า อ้าย เป็นนาเหือเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย คันแต่เฮามาอยู่นำแม่มินนี่ 10 ปีดิ มาเฮ็ดเทื่อนึงมาไม่ลอย หาดอนนี้นะก่อนนี่ ฮะ สิลงลุ่มก่อน ไป สิมาเลาะเบิ่งไม้พี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งไม้เบิ่งตอก แม่มินนี่ว่าสิ คันพอเป็นไปได้สิไปเฮ็ดคอกหมูเพิ่นว่า ป๊าด เจือนก็บ่เบิดแล้วเนาะ พังก็ได้ หมดแล้วไฮ่ใหญ่ตัวนี้ ปีช่วงมาเฮ็ดหังกันน้อยหนึงอยู่นอกพุ้นเนาะ กะห้องบ่ได้ทันได้ใหญ่กว้างปานนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ป๊าด สิเป็นฮ่องเป็นโฉกเป็นเหวไปแล้วพี่น้องนี่ ป๊าดโธ่ สิมาสูงแท้นี่ บ่แม่นน้ำห้วยบ่นั่นน่ะ <laughs> เป็นห้วยบ่ล่ะแม่ลอย เอ้า น้ำฝายชลประทานเด้แหย่ขึ้นมา แต่ว่าหมอติงตองหมอมาแหย่ยิงปลานี่แหละนี่ ทางใดแหละ เข้าไปทางใดแหละ ดินน่ะ ไม้น่ะ ฮู้จักอยู่บ่แหละ ฮะ เอ้า เฮ้ย แล้วจะมาดูจะรู้ไหมนี่ แม่นยัง ลำใหญ่อยู่ดอกนี่ ฮะ แม่น พ่อใหญ่บอกว่าดอนนี่ ดอนนี่ก็แม่น แต่เก่าเพิ่นบ่ทันเสียพี่น้องเอ้ย อยากพามาอยู่ นาก็ 3 ปีมาเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าปีละเทื่อเด้เดี๋ยวนี้ 3 ปีมาเทื่อนึง กอไผ่นี่สาวของไผ ของเขาเจ้าปลูกบ่ ไอ้สังไผ่ 2 ปี 3 ปีมาเทื่อนึง ไม้ยังน้อย มันตกห้วย มันตอนได้ลำนะบ่ ไปส่องดูแคมตะพัง ตะพังเจือน ปีก่อนน่ะมีอยู่ลำซ้ำตัวทางหน้าเจ้าเนี่ย ลำน้อยๆ มันพอสิได้อีหยังนะ นี่ลำนี่ก็ได้อยู่นี่ โอ้ มึงดู ปลามันก็หลายปะทิโทเลยนี่ โอ้ย มวยค่อยเขาเจ้าว่าเพิกยิงปลานะบ่นี่จุดแปนมันนี่ น้ำชลประทาน ตอไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮามาตัดปีก่อนเนาะ ว่าสิ ไปอันนี้ ได้แฮะนี่ ทำก็ได้ คำว่าพื้นจะเอา มันหักบ่ได้หลายโตดอกนี่ เห็ดขาวเห็ดอันนั้นมันได้เยอะนี่ ยาวหักเลย มันย่างน้อย โอ้ย มันก็น้อยไปแล้ว ได้ว่า 4 เมตร 5 เมตร ย่างมาเบิ่งก่อน มันก็เหลืองก็เซ็ตบ่แล้วนี่ น้ำท่วมนี่เนาะ โอ้ย ข่อยรอไม้มันปันมือว่าสิได้ได้นี่นะ น้ำท่วมตายเลยเด้นี่
แต่เราจื้อพุ่น
อ่ะ ปีมาตัดไม้เด้ล่ะ มาตัดลำนี่นะ ข่อยสอมไว้อยู่นี่ สามลำ อีก 10 ปีคือว่าใช้งานได้วะ บ่ว่าน้ำท่วมตายเลยเด้นี่ ยังรอดอยู่ตอนนี้นะ โอ้ย ตายแล้วไม่ลอยนะ เครือได้นั่นนะ มีใบนะ บ่แม่นใบต้นกระเลืองนั่นนะ เรียบร้อยแล้ว ใกล้น้ำห้วย เจ้าเฮ็ดชลประทานใช่ มันรู้ป่านะ บ่อนเวียเวียอยู่ เออ มันหลายอยู่แล้ว เขาเจ้าอัน แบบว่าเขาเจ้าห้ามเด้ เจ้าบ่ให้ลงสุ่มสี่สุ่มห้า อันเด้นะ เห็นบ่ บ่อยๆ บ่อยๆ อยู่นะป่านะ ลำน้อยช่วงนี้นะ ย่างไปสุดผู้เด้อ คือว่าพ่อใหญ่บอกเลย คุ้งคะน้าผู้ใด
แม่นบ่
ไม้แค่นี้แม่นหมดเลย โอ้ย น้อย แถมโคตรๆ จ้าผมดูฮะ ปานงูกินเขียด บ่ได้ดอก ลำนี่นะ ย่างอ่อน คันว่าอีก 10 ปีเมื่อหน้าเนาะ โอ้ คักอีหลี แม่นละวะ คุ้งให้หน้าพี่ละวะ ฮะ คุ้งเจอให้หน้า สัตว์ลงไปให้ใส่หวยเนาะ นาเหือในเขตนี้เป็นของเขาเจ้านะ ของแม่บ่าวไก่บ่ ของพ่อบ่าวไก่บ่ พูดนี่ แม่นเยอะ โย ของเขาเจ้า พอดีเขาเจ้าสิตัดคอ <laughs> ไปเฮ็ดเบิ่งดู พอดีแล้วถืกพ่อเฒ่าไก่ตัดคอ เนี่ย คันแม่นก็แม่นแต่ต้นใหญ่ตัวนี้เลยนี่ นี่เขาดอนนี่ เราเบิ่งไม้เบิ่งตอกก่อนพี่น้องเอ้ย เฮือนหลังสีเขียวน่ะก็แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย มาเอานั่นนี่หมด ทุกเส้นเลย มาแก่เอา ฮะ แม่น มาแบกมาขนเอาจักสิว่าได้ ไม้ 7-8 เมตร แต่ข้าวบ่ทันได้เฮ็ดยูทูบพี่น้องเอ้ย มาแบกเอาแล้วนี่ ตะกี้หลายอีหลีได้ดอนนี่ อุ้ย มีต้นไม้ย่างต้นนี้ใหญ่ อ้าว นี่เด้อ เขาทางนี้ได้ไปเลย โค้งออกไป มันหมดช่วงมันเฮ็ดเฮือนนั้น แล้วก็วางข่อยมาลำเอาหั่นก็หลายต้นเติบเด้ หมดแล้วบัดนี้ ตะกี้ โอ้ย หลาย บักลงมันทับกันต้นน้อยซ้ำ กระถางขาวซ้ำหมู่นี่ก็หลายต้น มันทับกันถิ่มละล่ะ หลายดอก อันนี้ก็ได้ยังน้อยแท้ นี่ต้นน้อยๆ พี่น้องเอ้ย ฮะ มาเบิ่งทางนี้ก่อน ครับ ตะพังเขาได้ มาปีหนึ่งซ้ำหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย มาปีนี้แห้งกับเจือนเขาหลาย โอ้ ตะกี้ในขี้ดินนั้นอยู่กับไผ่อยู่ลุ่มพุ้นเด้พี่น้องเนาะ หม่องน้ำนะ มาทันได้พอ 10 ปีใช่ไหม มันเจือนเข้ามาบักหลายๆ เลย เออ เจือนอีหลีล้อนี่ เจ้าก็เจือนถิ่มมาแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ไม้ยางน้อยนี่ โอ้ แต่เสียดายเนาะ บ่มีต้นใหญ่ดอกพี่น้อง ดอนนี้ก็ได้ ไม้น้อยๆ ต้นนี้ก็ได้อยู่ดอก คันสิเอาแล้วนี่ ได้อยู่ลำหนึ่ง 5-6 เมตรนี่ได้อยู่เนี่ย เสียงเขาเจ้าเลื่อย แอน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 อยู่ เขาเจ้าจอบยิงปลาได้นี่นะ จุดแผนเบิดแถวเหง้าไม้นี่ แบบว่ามันขึ้นมาเด้ ผู้มีมันเฮือผู้ เห็นบ่ผู้ มีหอนเฮือให้ นี่แหละกับต้นนี่แหละ คันได้กันแล้วเนี่ย นี่ ฮะ โอ้ย น้อยพอแล้วนี่ แกบ่ซื้อ บ่ซื้อลำนะ คนละง่างนี่ นี่ต้นนี้ได้อยู่เนี่ย ไม้ 5-6 เมตรนี่ แต่ก็ต้องลุยน้ำพี่น้องเอ้ย นี่ ถากน้ำตัดน้ำออกเลยเนี่ย ว้าโธ่ ป่าผ่าดง ระวังเด้อพี่น้องเด้อ หลบเอาเด้อ ย่านอันไม้เกาะตา นี่แหละนี่แบกปีนะนี่ ลัดลงนี่กับพ่อยุกิ แต่ว่าตอนนั้นเขาเจ้าบ่ทันได้เฮ็ดชลประทาน บ่มีน้ำแนวนี้ แบกลุยแบกลัดไปได้ ดอนนี่ก็โก้ย ดอนนี่ก็ได้บ่มีดอกมันเลย ไม้ยังเป็นตาเอาแน่บ่เกินห้าลำนะ ข้อยคิดว่า ที่ว่าเอาได้นะ มีแต่ลำบ่งาม ลำน้อย
เจ้าบ่เอากัน
แม่นบ่ บ่แม่นแต่เอาไปเฮ็ดเฮือนบ่จัก ข้อยบ่ได้เอาลำนะ เดี๋ยวมันสิเป็นถ้ำหินเด้พี่น้อง ตะกี้แถวนี้ วังถ้ำเนาะ ชื่อนากับวังถ้ำ ป๊าดโธ่ เลิกบ่ให้เว้าเด้อพี่น้อง น้ำนี่ ม่วนบ่เลิกเด้นี่นะ มันสิเป็นเงิบหิน สงกสะเงก ปาดเถอะ ป่าจะสิหลายเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ฮอยงัวฮอยควายขึ้น รุ่น ใช่ มันบ่ซื่อกันยังวะ ลำน้อยๆ คดๆ นะมึงดูนะ <laughs> แต่ละลำ ลำน่ะได้เยอะทางเทิงนะ แต่ว่าทางลุ่มมันก็บ่ได้ ได้ก็สั่นๆ โอ้ คือแสบตาแท้ อันนี้ก็สั่นนี่ ได้อยู่ของสั่นนี่ นี่พี่น้อง มันแลมันก่อนแม่ โอ้ย สั่นๆ หนึ่งได้บ่ 4 เมตร 2 4 เต็มที่ 4 เมตรนี่ ไม้ท่อนนี่ มันเอา เอากระแจรถเอา ไปสิย่างขึ้นเบิ่งไม้หน่อยครับ เจ้าขี่ขึ้นไปทางนั้น ฮะ คือซีเมนต์หลักแดนพี่น้องตัวนี้ เป็นอุลูดลงไป คือซีเมนต์เขาเจ้าทางเป็นห้อมไว้เลยเนาะ บนกันกลางนี่ เฮาก็บ่เคยได้เลาะมาจากเทื่อเด้อพี่น้องทางนี้ นิ่งขึ้นมานี้ นี่แต่พ่อใหญ่ว่าตัดขึ้นไปใส่กกวิกแล้วว่านะ แต่เพิ่นมากับเพิ่นแต่ช่วงมาเลื่อยเอาไม้ แถวอุ้มนี่แม่นหมดเลย กกวิกของเขาเจ้าบ่ ฮะ อยู่ ตกขุม นี่แหละพี่น้องเนาะ กกวิกเป็นเขตแดน นี่หลักฮั้วเขาเจ้าฝังมาเนี่ย ฮะ ทางเทิงในฮอดใช่ป่ะนี่ บ่แม่นฮอดแต่ทางนี่บ่ สุดในทางนี่บ่จัก ฮะ ฮะ บ่ได้ยันว่าเป็นของพ่อเฒ่าไก่ทางเทิงนะ ของลาวนี่บ่ เออ เน่งขึ้นสุดทางเลยบ่ นี่พี่น้องเนาะ แต่หลักฮั้วลงมานี่แหละนี่ เป็นแถวลงมานี่ ตัดลงใส่หลักบ่อนเฮาเว้านี่ ใส่แหละ หลักก็ได้ เลี้ยวหาคือบ่เห็น เน่งลงไปนี่พี่น้องเนาะ เขาจะทางไว้อยู่ ไปล้อมลงนี่แหละ ฮอดห้วยกึกพุ้นละ แต่ทางเทิงนี่ คือสิบ่มีไม้หยังดอกเนาะ นอกจากไม้เปื่อยน้อย ฮะ มีแต่ปลาน้ำ ไม้บ่หลาย มันก็คือกันและกับนาโคกข่อย มีแต่น้ำแท่งอันนั้นก็ได้ ก็ไม้เหมือนแอน้อย บ่พอสิมีแบบว่าไม้เฮ็ดฟืนลงตอกลงเตาอิหยังก็บ่พอสิได้ มีแต่ไม้ลำน้อยๆเนาะ แต่สิได้อยู่บ่แม่นนี้ พิจารณาเบิ่งก่อน เขตกกอันนี้มาบ่ แดดแล้วนะ ฮะ แม่นบ่กกไฮนี่บ่ แม่นบ่ เขตกกไฮมานี่ แต่ว่าต่อเท่าใกล้เขาก็บ่จักเด้ โอเคพี่น้องเนาะ สิพากันเมือแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะดงเลาะป่า เลาะเบิ่งไม้เบิ่งอันนี้ เทื่อเป็นตาก็สิมาเลื่อยเอาไปเฮ็ดคอกหมูพี่น้องเอ้ย เนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ สบายดี